สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำนะครับผม วิถีพี่ล่ำนะ วันนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเทคนิคนะครับการ ใช้เข็มฉีดยานะครับสำหรับมือใหม่นะการใช้เข็มฉีดยา ฉีดวิตามิน ต่างๆเข้าที่หน้าอกไก่นะครับ สำหรับมือใหม่แล้วเนี่ย ก็ยังเขาเรียกว่าไม่มีความถนัดเนาะ ยังมีความเกรงความประหม่านะครับในการใช้เข็มฉีดยาอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ในการใช้เข็มฉีดยานะครับว่า จะมีวิธีการฉีดยังไงนะครับ ให้เราถนัดนะครับสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับคนที่เก่งอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วก็ชำนาญอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับมือใหม่อ่ะคือเผอิญว่า ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหลานผมนะครับ เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วหันมาสนใจไก่ชนเนาะ แล้วผมก็มาได้มาเรียนรู้กับผมนี่แหละ แล้วบังเอิญว่าผมลองทดลองให้เขาฉีดยาวิตามินบำรุงไก่นะครับเขาค่อนข้างจะ ไม่ค่อยกล้านะครับ ก็กล้ากลัวๆเกรงๆนะครับไม่แน่ใจว่าไก่จะดิ้นไหมจะฉีดลึกไปไหม อะไรไปไหมนะครับ ผมเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาแนะนำนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันอย่างที่ผมบอกนะ เกี่ยวกับเทคนิคการฉีดยาไก่นะครับ ให้ง่ายขึ้นเนาะสำหรับมือใหม่นะครับ ผม เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการและ การทำยังไงนะครับ ติดตามครับ โดยตัว เข็มนะครับ โดยตัวเข็มนะ ไม่เกี่ยวกับสลิงนะครับ เดี๋ยวผมเอาสลิงออกก่อนเดี๋ยวผมเอาตัว สลิงออกก่อนนะครับเอาเฉพาะเข็มแล้วกันนี่ เราจะมาDIY กันที่ตัวนี้นะครับ ตัวปลอกเข็มนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นชัดหรือเปล่านี่นะครับเนี่ยเข็มมันจะมีความยาวตัวเข็มเนี้ย เพื่อนๆตัวเข็มเนี้ยมันจะมีความยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับ มันจะมีความยาวสั้นไม่เท่ากันนะ วิธีการก็คือว่า นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า อย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการตัดปอกนะครับ ตัดยังไงนะครับ ให้เรามองนะครับจากปลายเข็มลงมานะครับ ประมาณเซนติเมตรหนึ่งนะครับ หรือเกือบเกือบเซนติเมตรไม่ต้องเกินนะครับ นี่วิธีการคือตัดที่ปอกเขานะครับ อย่างนี้เนาะมันปอกเขาจะเห็นไหมครับ โปร่งใสโปร่งแสงอ่ะเห็นตัวเข็มอยู่เนาะ วิธีการเราก็กะเอาครับ กะเลยนะครับ แล้วก็หากรรไกรนะครับ ที่คมๆนะ กรรไกรที่คมๆนะครับ เพื่อนตัดเลยนะครับ ตัดเข้าไปเลยครับ อย่างนี้เลยนะกรรไกรที่คมๆนะครับ นี่ครับ ก็จะได้อย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับ พอเราใส่เข็มเข้าไปกลับเข้าไปนะครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะเวลาที่เราจะใช้งานก็คือสมมติเราใช้ฉีดยาไก่ใช่ไหมครับนี่ เราก็ถอดปลอกออกงี้ ถ้าอย่างนี้คือสำหรับคนที่ชำนาญแล้วใช่ไหมเพื่อนๆแต่ที่เราทำเข้าไปใหม่เนี่ยที่เราดัดแปลงนะครับประยุกต์ให้มันง่ายขึ้นก็คือนี่ ตัดปอกออกนะครับนี่จะได้ประมาณนี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับว่าเวลาเราฉีดทำยังไง สมมุติเราดึงยาเข้ามาแล้วนะครับ ดึงยาเข้ามาในสลิงแล้วนะ แล้วนี่คือหน้าอกไก่ใช่ไหมครับนี่ วิธีการฉีดนะเราก็จิ้มเข้าไปเลยเห็นไหมครับมันจะมีกาดอ่ะก็คือปอกที่เราตัดไว้อ่ะ เห็นไหมครับทีนี้จิ้มเข้าไปเลยครับเนี่ย เห็นไหม จะไม่มีทางที่ว่าเราจะฉีดลึกเกินไปเลยนะครับอย่างนี้ง่ายเลยนะครับทีนี้ มือใหม่ก็ฉีดได้ง่ายนะครับนี่อย่างนี้นี่ เห็นไหมครับง่ายมาก นี่ครับนี่ ผมจิ้มให้ดูได้หลายทีเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยมือใหม่ก็ทำได้นะครับฉีดง่ายนะครับนี่ก็คือแค่ตัดปอกลงไปนะครับ โดยทิ้งปลายเข็มไว้สักประมาณเกือบเซนติเมตรหนึ่ง ทิ้งปลายเข็มไว้ประมาณนี้ แล้วเวลาเราฉีดเข้ากล้ามเนื้อหน้าอกเราก็นี่ครับไม่ต้องกลัวเลยทีนี้ว่าไก่จะดิ้นหรือว่า เข็มจะหักไหมเข็มจะงอไหม เพราะว่าเรามีตัว cover มันก็คือตัว ปลอกเขาอยู่แล้วนะครับก็แค่ตัดแค่นี้ ใช้ได้กับทุกปลอกทุกแบบนะครับเข็มนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่นะครับก็ได้เหมือนกัน แต่เข็มอันนี้ผมตะกี้มันงอไปหน่อยนะครับตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมหามาให้ดูเฉยๆครับแล้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือตัดเอาเลยครับเหมือนกันนะครับ ใช้กรรไกรตัดเหมือนกันนะครับ หากรรไกรคมๆครับตัด นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาแชร์เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับช่วยให้เรามือใหม่แล้วนะครับฉีดยาให้ไก่ชนเราได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่นะครับก็ลองไปทำตามดูนะครับ จะช่วยให้เราสามารถ ฉีดยาเข้าที่หน้าอกไก่ได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับวิธีนี้เนาะ ทดลองทำตามกันดูนะครับผมว่าจะช่วยได้เยอะเลยล่ะลดความประมาทต่างๆได้เลยนะครับผม โอเคครับแล้วถ้าหากนะครับท่านใดนะครับเกิดข้อสงสัยนะครับมีคำถามเนาะสามารถทิ้งไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์ผมได้เลยเดี๋ยวผมจะตามตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับผม แล้วผมก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับ Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำเนาะ ในช่วงนี้คือช่วงของพี่ล่ำไก่ชนนะ เดี๋ยวผมจะมาหาสาระความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ตัวผมด้วยนะ ที่ได้พบเจอมานะครับ เกี่ยวกับวงการไก่ชนเนาะ จะนำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ